เอาใหม่นี่
จะออกเสียงพี่
โอเคโบสถ์เซนต์มาเตียสครับสร้างในสมัยศตวรรษที่ 18 ครับ เป็นแบบสไตล์นีโอโกธิกครับ โบสถ์นี้ใช้ประกอบพิธีหลายครั้งใน ช่วงที่ราชวงศ์ฮับสเบิร์กเข้ามาปกครองประเทศครับ หลังคาเนี่ยมีความโดดเด่นพิสดารมากคือใช้กระเบื้องที่เป็นกระจก ที่เป็นกระเบื้องสีนะครับทำลายเดียวกับ สไตล์ที่ทำในประเทศฝรั่งเศสคือเมืองดีจงนะครับ บริเวณนี้เนี่ยเขาเรียกว่า บูดาฮิลนะครับ ทางขวามือเนี่ยคือ Fisherman's Bastion นะครับ ข้างหน้าเนี่ยมีรูปปั้นของกษัตริย์เบลล่าที่4นะครับ กษัตริย์เบลล่าที่4นะครับ พระองค์เนี่ยสร้างป้อมปราการอันนี้เนี่ยเพื่อ เป็นเกียรติแก่ชาวประมงที่สู้รบกับชาวมองโกลนะครับ ที่บุกเข้ามาที่ฮังการีเนี่ยนะครับที่บูดาเปสต์ในปี 1241 ถึงปี 1242 ใช้เวลา
โอเคข้อมูลแน่นตึบ
2 ปีด้วยกันนะครับ
thank you.
ครับผม